4 3 2
อย่าลืมนะคะไปสนุกด้วยกันค่ะของรางวัลมากมายค่ะนะคะ มีถ้วยเกียรติยศแล้วก็รางวัลเงินสดค่ะ ส่วนขวัญใจ เทพบุตรเทพธิดานะคะ To be the star นะคะ เราก็จะมีรางวัลเงินสดด้วย เพื่อจะก้าวสู่วงการบันเทิงนะคณะกรรมการของเราเนี่ยดาราศิลปินคุณอีทโปงรางสะอื้นและวง คุณแหม่มคุณน็อตทัศพร น้องแพรนะเวกโกอินเตอร์ โอ้ดาราเยอะแยะนะคะ เราก็ไปเป็นคณะกรรมการกัน แล้วก็สนุกสนานบนเวทีค่ะนะคะ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ ส่งเสริม HD ออนไลน์นะคะ Fasai skyblue channel โรงเบียร์เยอรมันเลียบด่วน กรุงไทยทีวีเวก้าบามนะคะ แล้วก็อุ้ยสปอนเซอร์เยอะอะเดี๋ยวเราขึ้นให้ทีหลังดีเพราะจำไม่ค่อยได้นะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์มากมายเลยที่จำได้ก็มีแอโร่มี